อกหักอีกแล้ว นางเอกช่องสามเปิดตัวเฟ้นหมอฟันสวยหล่อเหมาะสมกันสุดๆ เป็นอีกหนึ่งนางเอกที่ตอนนี้เรื่องหัวใจไม่ว่างแล้ว สำหรับน้ำหวานภูริตาสุปินชุมภูเมื่อล่าสุด เธอได้ออกมาโพสต์ภาพคู่กับหนุ่มหล่อเปิดตัวแฟนหนุ่มดีกรีหมอฟันชื่อ ดอกเตอร์แจ็คกี้ทวีปรุ่งศรีพร ฉลองวันครบรอบเป็นเฟ้นกันครบหนึ่งปีโดยโพสต์นี้น้ำหวานได้เขียนแคปชั่นว่า Happy สามร้อยหกสิบห้า Day with my Favorite Human ภาพนี้บอกเลยว่าดูยังไงยังไงก็เหมือนภาพพรีเวดดิ้งสุดๆไปเลยจ้า หลังจากที่ภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกไปต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมาย อาทิ so sweet ทีที แงน่ารักกบกอก้อนอะน่ารักกบ นึกว่าพรีเวด